علينا او ان قال لا تخافا انني معكما اسمع وارى. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. อาม่าบะอัสสลามุอะลัยกุมบาระห์มะตุลลอฮิวะบาระกาตุขราบขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากองลอสขานะหูวตาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์และเป็นน้องที่รักของอัลลอฮ์ครับนักวิชาการเขาได้พูดถึงนิยามหนึ่งจากนั้นนิยามที่ว่ารักอัลลอฮ์นะครับหรือรับเครื่องหมายใงการแสดงออก ทั้งการกระทำการปฏิบัติโดยเฉพาะหัวใจที่มุ่งมัน voilà ่นนะครับต่ออัลลอฮ์นั่นก็คือรักท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลอะไรวะซัลลัมนะครับแล้วก็รักบรรดาโรซูลบรรดาบนยุคก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลอะไรวะซัลลัมและก็รักหรือยินดีต่อบรรดาสหฮาบะของท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลอะไรวะซัลลัมนะครับก็เพราะว่าบรรดาสหฮาบะของท่านนบีนะครับเป็น บรรดาบุคคลตัวอย่างที่เอาล้อทรงพอพระทยัยรอยรองของอันหุบารอปูอันนะครับพี่น้องครับได้นําเรียนกับพี่น้องก่อนหน้านั้นนะครับพี่น้องได้ติดตามก็คือเรื่องของการประทานวาฮีนะครับหรือวาฮูที่ท่านยิบริษัลิสลามได้นํามาให้กับท่านอาบีนินาครั้งแรกก็ตามนะครับแล้ววันนี้เราคุยกันนะครับในเรื่องราวต่อมาเมื่อความพร้อมเสร็จสรรสมบูรณ์ของวาฮีได้ลงมาแล้วเนี่ย ก็เป็นคําสั่งแล้วแหละครับนั่นก็คือคําสั่งของอัลลอฮ์นะครับให้ทําการเรียกร้องเชิญช,ชวนมนุษยชาตินะครับไปสู่อัลลอฮ์ไปสู่กาลิมะอันยิ่งใหญ่กูรูละอิลาฮะอิลลอฮ์ทุฟลจงกล่าวกับคำว่าละอิลา่าอิลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดน,นอกจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้นที่ผู้ศรัทธากลาบไหวที่ผู้ศรัทธานยึดมั่น นะครับหรือที่เรากล่าวา لا لا ว,าว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮฺอัลชาฮฺอัลชาฮฺอัลลอฮ์อิลาฮะอิลลัลลอฮฺอัลชาฮฺอัลนะมุฮัมมัดอัสุลตานฉันขอประฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่คู่ควรแก่การกราบไหว้แก่การศรัทธานอกจากอัลลอฮฺสุบฮานะฮฺอตลลาฮฺอัลวาดะแต่เพียงพระองค์เดียวและฉันขอปฏิญาณว่า แท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลอะลัยฮะสัลัมนั้นเป็นศาสนาทูตเป็นนบีของอัลลอฮ์และเป็นบ่าวของอัลลอฮ์นะครับ่น้องที่รักขอแล้วครับท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลอะลัยฮะสัลัมได้รับคําสั่งให้ทําการเชิญชวนนุษยชาติไปสู่อัลลอฮ์สุบฮานะฮูวะจะอาลานะครับนั่นก็คือคําสั่งใช้จากอัลลอฮ์นะครับที่ว่าอย่าอายุหันมุดัสิดคุมฟะอันซิรกุมฟะอันซิร วรบ,บุกะฟ,ฟ,ฟะคปิดฟะซิยาบกะฟะตอหินนะครับในอายะกรานนะครับที่กล่าวถึงก็คือโอ้ผู้ห่มกายอยู่เอ๋ยจงลุกขึ้นแล้วประกาศตักเตือนและประกาศตักเตือนและแด่พระเจ้าของเจ้าจงให้ความเกรงกรสรรเสริญแท้สองสดุดีต่ออัลลอฮ์ต่อพระองค์อัลลอฮ์สุภานฮัวตาและเสื้อผ้าของเจ้าจงทำให้สะอาดและ สะอาดและสิ่งศกปิกธก็จงสิ่งศกรปรกก็จงหลบหลีกให้ห่างเสียและอย่าทำคุณเพื่อหวังการตอบแทนอันมากมายและเพื่อพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นที่เจ้านั้นจะต้องอดทนนะครับในสุรอัมุตสิทนะครับพี่น้องสามารถติดตามได้นะครับทบทวนได้จากอายะห์ที่1ถึงอายะห์ที่7ครับนี่เป็นคำสั่งอันนี้เป็นคำสั่งที่ใช้ ท่าน,นี้นะักวิชาการเขาก็พูดถึงว่าหากเราดูผิวเผินอาจเห็นว่าง่ายได้นะครับแต่มีเป้าหมายที่หนักแน่นหนักแน่นแล้วก็กว้างไกลแล้วก็ส่งผลสะเทือนอันยิ่งใหญ่นะครับเป้าหมายตรงนี้ครับนักวิชาการพูดถึงก็คือหนึ่งเป้าหมายสูงสุดของการทําหน้าที่ตัดเตือนผู้คนก็เพื่อไม่ต้องการปล่อยให้ใครสักคนเดียว ให้มีใครสักคนเดียวที่ใช้ชีวิตบนโลกนี้ในสภาพที่หันหลังให้กับความพึงพอพระไทยพึงพึงพอพระไทยของอัลลอฮ์โดยไม่ได้รับการตักเตือนถึงบทลงโทษอันแสนสาหัสเพื่อให้หัวใจของเขาได้มีสําึึกให้มีจิตสําึึกครับเป้าหมายที่สองก็คืออันเป็นเป้าหมายสูงสุดของการแสดงความยิ่งใหญ่ของ พระผู้เป็นเจ้าของอัลลอฮฺสุบฮานโฮตาลาพระผู้อภิบาลก็เพื่อให้ไม่ต้องการปล่อยให้ใครสักคนใช้ชีวิตอย่างอย่างไรครับใช้ชีวิตอย่างหลงทางหรือใช้ชีวิตอย่างทผฏจงของ,องบนหน้าแผ่นดินนี้โดยไม่ยับยัง้งโดยไม่เปลี่ยนแปลงไม่รู้ซึ่งไม่สำนึกถึงมหาการุณาธิคุณที่อัลลอฮฺได้ทรงประทานให้จนกระทั่งทุกคนบนหน้าแผ่นดินนี้ต่างหมดความจองหองความเย่อหยิง่ง นะครับความองค์ของความลำพองเพราะหันไปสยบยอมต่อความยิ่งใหญ่ของอเล็กซ์สุภา,านาะหูวตาลนครับเป้าหมายที่3นั่นก็คือ,อเป้าหมายสูงสุดข,ของการทําความสะอาดเสื้อผ้านะครับอันนี้เป็นความสําคัญนะครับเป็นสัญลักษณ์ของผู้ศรัทธาและห่างไกลาจากสิ่งสกปรกเพื่อชำระล้างสิ่งที่อยู่ภายนอกและโดยเฉพาะภายในให้สะอาดขัดเกลาจิตใจให้ บริสุทธิ์ครับแล้วก็ปราศจากสิ่งสมมติต่างๆไปสู่จุดหมายสูงสุดของความสมบูรณ์เท่าที่จะเท่าที่มนุษย์จะเป็นไปได้ภายใต้ภายใต้ตตร่มเงาแห่งความเมตตาอันกว้างขวางของอัลลรถสุฮานูวตาลาครับการปกปักรักษาการให้ทางนำแล้วก็แสงสว่างนะครับ ของพระองค์อัลลอฮฺสุบานะฮหัวตาลาจนกระทั่งสามารถเขานั้นสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของสังคมมนุษย์และก็สามารถดึงดูดเหล่าหัวใจที่บริสุทธิ์และปรับปรุงหัวใจที่ไม่ดีทั้งหลายให้กลับมามีเกียรติจนก,กระทั่งเขากลายเป็นศูนย์รวมของโลกดุนยาทั้งหมดมาสองน้อป้าหมายที่สี่นะครับเป้าหมายสูงสุดของการไม่ไม่ทำสิ่งใดเพื่อหวังการตอบ ไม่หวังความโลภไม่ต้องการไม่มีความโลภเพื่อ,อไม่ทําสิ่งใดเพื่อหวังการตอบแทนจากผู้คนก็เพื่อไม่ให้เกิดคิดว่าการงานและความลําบากบั่นที่ได้ไดไดทํานั้นเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ให้ยิ่งเป็นสิ่งยิ่งใหญ่และมุ่งมั่นทํางานชิ้นใหม่อย่างต่อเนื่องหลังจากที่ทํางานเก่าที่จบไปแล้วนะครับไม่ได้ไปเรียกร้องไปสู่ตัวเองไม่ได้หวังถึงอํานาจ เสียงเกียรติยศเพื่อให้หัวใจนั้นดำรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะหัวตาลารับมุ่งม,มัน่นทุ่มเทแล้วก็เสียสละและลืมสิ่งที่ได้ทำไปจเสียท่านี้เพื่อให้กระจัดความรู้สึกชื่นชมนะครับมีความบริยะมีความลำพองนะครับมีความอวดตัวครับ ที่อาจมีสิ่งต่อที่อาจมีต่อสิ่งตัวที่ตัวเองเคยทําไว้นะครับความภูมิใจว่าฉันทําสิ่งนี้เพราะตัวของฉันเพราะสองมือของฉันเพราะความสามารถของฉันอัสตัฟฟิโรสิ่งนี้ก็จะไม่ให้เกิดนะครับในหัวใจ ของใครโกรธใครก็ตามโดยเฉพาะผู้พูดเองด้วยก็เช่นกันเป็นการตัดเตือนกันนะครับในอันนั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับพี่น้องที่รักขอแล้วครับคือในอายาสุดท้ายที่บ่งชี้ว่าท่านนบีต้องประสบกับการต่อต้านของผู้คนที่ไม่เห็นด้วยนะครับของผู้คนที่ไม่เห็นด้วยรวมถึงการดูถูกการเหยียดหยามจนถึงขั้นพยายามที่จะฆ่าท่านนบีแล้วก็บรรดสาสฮามบะหรือสายของ ท่านอบีมุฮัมมัดสุลลัลอะไลฮิวะสัลัมจะมีการจองล้างจองผลาญผู้ศรัทธาทุกคนที่อยู่ล้อมรอบตัวเราหรือรอบตัวท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลอะไลฮิวะสัลัมแต่อัลลอฮฺสุบฮานะฮัวตะลาก็สั่งใช้ให้อดทนต่อสิ่งเหล่านั้นด้วยความมั่นคงและก็ความแน่วแน่ครับท้งนี้ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวที่จะได้รับนะครับแต่เป็นไปเพื่อสแสวงหาความพึงพอพระทยัย ของพระผู้อภิบาลนั่นก็คืออัลลอฮ์สุบฮานุฮวาตาละนะครับอัลลอฮฺอัุอัคบัตอัลลอฮ์นั้นทรงยิ่งใหญ่นะครับอัลลอฮฺอัุอัคบัตเรากล่าวคํานี้อยู่เสมอนะครับทั้งกล่าวด้วยกับการตัสเบียนะครับการการอัสการของเราการกล่าวรำลึกถึงอัลลอฮ์นะครับหรือขณะที่เราละหมาดคํานี้อัลลอฮฺอัลุอับัตอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ผู้ทรงเกียรติ ดูผิเวเผินแล้วที่ถือเป็นคําสั่งใช้ที่มันอาจจะมันเป็นความง่ายดายนะเป็นการเรียบเรียงถ้อยคําที่ยอดเยี่ยมสงบและก็งดงามที่สุดแต่การปฏิบัติมันนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และก็ยากลําบากยิ่งนัะครับทั้งยังเป็นการปลุกเร้าพลังครับเป็นการปลูกเร้าพลังที่จะส่งผลต่อโลกใบนี้ทั้งใบ คงเหลือไว้เพียงเพื่อการพันหนุกให้ความหมายแต่และส่วนรวมเป็นกันทั้งหมดรับส่วนให้เป็นส่วนรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวอยายะห่งเหล่านี้ครับยังได้ประมวลปัจจัยต่างๆดังที่นักวิชาการได้ได้ประมวลนะครับแลว้วก็อธิบายนะครับประมวลปัจจัยต่างๆที่สําคัญสําหรับการด่าวะนะครับหรือการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อัลลอฮฺสุบฮานาหูตะลาลาครับแตะ่สะท้ได้เห็นถึงว่าว่ามีบางการงานที่แน่ใจได้เลยว่า คนที่ทํานั่นจะต้องได้รับผลที่ไม่ดีขณะเดีวยวกันก็แสดงเห็นว่าไม่ใช่ทุกการงานของมนุษย์นะครับที่จะได้รับการตอบแทนโดยทันทีนะโลกใบนี้ครับการตักเตือนนะครับจะทําให้เห็นว่าเรามีวันแห่งการตอบแทนที่ไม่ใช่ในโลกดุญจานนี้การตอบแทนที่มา นะครับจากอัลลอฮ์สุบฮานอหัวตาลานะครับการตักเตือนนะครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลลอฮอะไลฮิวะสัลลัมเรียกร้อเรียกร้องเชิญชวนไปนสู่อัลลอฮ์แต่เป็นวันแห่งการฟื้นคืนชีพเยาวมยุบะอัซูลวายมุยาซะนะครับวันแห่งการฟื้นคืนชีพและวันแห่งการตอบแทนที่อัลลอฮ์จะทรงให้กับบาปของพระองค์และเป็นวันแห่งการมีชีวิตใหม่ที่ไม่ใช่ชีวิตที่เคยอาศัยอยู่ใน โลกดุนยาหรือว่าโลกนี้ครับนอกจากนี้ครับเราอากะข้างต้นยังเรียกร้องให้บ่าวทุกคนแสดงออกถึงความเป็นเอกของอัลลอฮ์ความเป็นเอกนะครับของอัลลอฮ์อัลลอฮ์นั้นอัลลอฮ์คือหเหตุอัลลอฮ์นั้นองค์คือพระเจ้านะครับองค์เดียวและให้มอบหมายทุกการงานต่ออลัลลอฮ์โดยละทิ้งความพอใจของตัวเองและก็ความพอใจของมนุษย์ไปสู่การแสวงหาความ พึงพอพระไทยจะเอาลอสุบฮา,านนหูวตลาครับนี่คือบทเริ่มต้นนะครับของการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่ลอซึ่งเป็นงานอันยิ่งใหญ่งานที่อลอทรงให้สิทธิ์กับบรรดาบ่าวของอลอที่เป็นประชาชาติของท่านนาบีมุฮัมมัดสุลลอลอะไอย่างเสำลัมอันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และไม่ใช่งานอตดิเรกหรือไม่ใช่งานจำบ้างแต่เป็นงานที่มีเกียรติณนโะรรองคือการเรียกร้องเชิญชวนประชาติไปสู่ลอสุบฮานะหัวตลาครับสุบฮานนกลรออุมอุมไปห้าง أشهد <سؤال> أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما smell oh wow